นี่มาไถนาแล้วก็มาหาขุดกระปูไปด้วย
หากับข้าว
โอ้ยแม่ใหญ่ได้ขุดกระปูแล้ว ดูรูปูเต็มเลยครับเนียนเปื้อนโอ้โหนี่ นี่
โอ๊ย
นี่
ไม่ได้ดอกพ่อใหญ่
รูปูเต็มเลย
ไม่ได้ดอก เละ เดี๋ยวแม่ใหญ่ขุดก่อน
อ่ะ เลย
มี3รูเลยเนาะตรงเนี้ย อุ้ย3-4รูพุ่นเด้ อ๋อมีแต่รูใหญ่ๆ
วันนี้ไม่พ่อใหญ่จะได้ไถนาหรือเปล่าเนี่ย
พอให้แม่ใหญ่ขุดก่อนพ่อใหญ่ แล้วค่อยไถ
เอ๊ะนาตั้งหลายแต่มาขุดตะบงตัวไถจะไถนี่แหละ
โอ้มีแต่รู ใหญ่ๆด้วย
ขุดไป ขุดกระปูก่อนครับวันนี้หากับข้าวแรง เปลี่ยนจอบก่อนเปลี่ยนเอาเสียม ขุดกระปู
นี่
โอ้ยกลนกระปู
นี่
ไหน อู้
ตัวงามพุ่นเด้
ตัวใหญ่ด้วยโอ
ตัวเมีย้ตัวเมีย
ย ตัวเมีย
ใช่
ไหน
นี่
มีไข่ด้วยนี่
ลูกอ่อนๆ
โอ้ถ้าฝนตกฝนจะมาเร็วนะนี่ ปูมีลูกอ่อนแล้ว คาดว่าฝนจะมาเร็วเลย มาปั๊บ ปูก็ไข่ออก เต็มเลยทีนี้ รูไม่ลึกด้วยเนาะ
ใช่ตื้น
ไป ถ้ากับข้าวแรงก็ กับปู กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บ
เดี๋ยวเปลี่ยน อาวุธมา
อาวุธนี่หลายขนาดเลยว่ะ กับปูหู้เดียวนี่กับ อุปกรณ์หลายโพด
ยัง
อ่ะคือลุกปัวลุกไปโหลด มวยกบบ่
นี่เห็นละ เนี่ยเสียงกบกับกบกับ อุ้ย โอ้ อันนี้ก็ตัวแม่อีกแล้ว นี่ตัวแม่
อู้ ไข่ด้วย นี่
ได้แล้ว
นี่
ไม่เดี๋ยวดูรูนี้มีไหม
คือที่หลายหูแท้อยู่มองเดียวกัน
แมน มีป่ะล่ะ บ่แมนรูเก่าบ่นี่ รูเก่าพ่อใหญ่ ดูเนี่ย อยู่ตรงที่ร่มนะก็เลยมีรูหลาย โอ้
ไหน โอ้ พอดีพอดีเลย ไม่ต้องเอากระดองออก
รูตื้น
โอ้รูตื้นเกินเอาไปเอาไป โอ้ย
โอ้
ไปลาบ
รูตื้นเนาะแถวนี้ เดี๋ยวนี่เอาอีกรูนึง
แค่นี้ก่อนนะครับ ขุดกระปู ก่อน